สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน วันนี้วันอังคารที่ 6 เดือนมิถุนายน 2566 มาวิเคราะห์บอลกับผมอำพลคนดูบอล วันนี้มีฟุตบอลที่น่าสนใจอยู่หนึ่งคู่ครับ เป็นฟุตบอลเคลีกเกาหลี คู่ระหว่างโปฮังสตีลเลอร์ครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจจูยูไนเต็ด จะเตะกันเวลาประมาณ 4 โมงเย็นครับ ตามเวลาบ้านเรา คู่นี้ก็จะเตะกันเร็วหน่อยนะครับ แต่อร่อยแน่ครับ ก่อนเราจะไปวิเคราะห์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทีเด็ด และเป็นกำลังใจให้ผมอำพลคนดูบอลด้วยนะครับ เราไปดูสถิติน่าสนใจของทั้ง 2 ทีมกันก่อน โปฮังครับ อันดับที่ 4 ในลีกครับ เล่นเป็นเจ้าบ้านไปทั้งหมด 8 นัด ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ไป 1 ครับ ได้ 12 เสียไป 8 ส่วนเจจูเนี่ย อันดับที่ 2 ในลีกครับ เล่นเป็นทีมเยือนไปทั้งหมด 8 นัด ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ไป 1 ครับ ได้ 15 เสียไป 5 เรามาดูผลงานที่เจอกันมาครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ย เป็นโปฮังครับ ชนะไป 2 เจจูชนะไป 5 ครับ แล้วก็เสมอกันไป 3 นัด นัดล่าสุดเนี่ยเป็นเจจูครับ เปิดบ้านเอาชนะโปฮังไป 2-1 อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ย เป็นโปฮังครับทำเงินไปได้ 3 ครับ เสียไป 7 มาดูผลงานที่โปฮังเล่นเป็นเจ้าบ้านครับ 10 นัดหลังสุดที่เจอกับเจจูเนี่ย ชนะไป 2 ครับ เสมอ 4 แพ้ไป 4 นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับเจจูไป 2-1 ครับ อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดที่โปฮังเล่นเป็นเจ้าบ้านเนี่ยทำเงินไปได้แค่ 2 ครับ เช้าไป 2 แล้วก็เสียไป 6 มาดูผลงานส่วนตัวของโปฮังกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 4 ครับ เสมอ 3 แพ้ไป 3 นัดล่าสุดไปเยือนกวางจูครับ แพ้กับกวางจูไป 4-2 อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดของโปฮังเนี่ยทำเงินไปได้ 5 ครับ เสียไป 5 มาดูผลงานที่โปฮังเล่นเป็นเจ้าบ้านครับ 10 นัดหลังสุด ชนะไป 6 ครับ เสมอ 3 แพ้ไปนัดเดียวครับ นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะชุนบุกไป 1-0 นัดก่อนหน้านั้นก็เปิดบ้านเอาชนะแทจอนไป 3-2 นะครับ อัตราการเงินที่เล่นในบ้าน 10 นัดหลังสุดเนี่ยทำเงินไปได้ถึง 7 เลยนะครับผม เสียไป 3 ผลงานในบ้านถือว่าแข็งแกร่งอยู่พอสมควรเลยนะครับสำหรับโปฮังสตีลเลอร์เนี่ย มาดูผลงานส่วนตัวของเจจูกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไปถึง 7 เลยนะครับผม เสมอ 2 แพ้ไปนัดเดียวครับ นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับแกงวันไป 2-2 นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เปิดบ้านเอาชนะซูวอนซัมซุงไป 2-1 ครับ นัดก่อนหน้านั้นก็เอาชนะแทจอนไปได้ 4-3 ครับในบอลถ้วยนะครับ อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดของเจจูเนี่ยทำเงินไปได้ถึง 8 เลยนะครับผม เสียไป 2 อัตราการทำเงินถือว่าสูงพอสมควรเลยนะครับ มาดูผลงานที่เล่นเป็นทีมเยือนกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดนี่ก็ชนะไปถึง 7 เลยนะครับผม เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปนัดเดียวครับ นัดล่าสุดเนี่ยไปเยือน FC โซครับ เสมอกันไป 1-1 นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยบุกไปถล่มซูวอนไป 5-0 นะครับ อัตราการทำเงินที่เล่นเป็นทีมเยือนเนี่ย10นัดหลังสุดทำเงินไปได้ถึง7เลยนะครับผมเสียไป3เรามาดูอันดับตารางคะแนนล่าสุดกันบ้างครับ เจจูเนี่ยอันดับที่2ในลีกครับแข่งไปทั้งหมด16นัดมี28แต้มครับตามหลังอันดับ1อย่างวุนซานฮุนไดอยู่ถึง10แต้มเลยนะครับผม นำอันดับ3อย่าง SV โซอยู่1แต้มแล้วก็นำอันดับ4อย่างโปฮังอยู่1แต้มนะครับผม ส่วนโปฮังครับอันดับที่4ในลีกครับแข่งไปทั้งหมด16นัด มี27แต้มครับแต้มเท่ากับ FC โซอันดับ3นะครับแต่ลูกได้เสีย FC โซดีกว่านะครับผม ตามหลังอันดับ2อย่างเซจูเนี่ยอยู่1แต้มครับและก็ตามหลังอันดับ1อย่างวุนซานฮุนไดอยู่ถึง11แต้มเลยนะครับผม เรามาดูนัดต่อไปของ2คู่กันบ้างครับนัดต่อไปของ โปฮังเนี่ยอีก5วันครับจะเจอกับ SC โซครับส่วนเจจูครับอีก4วันจะเจอกับวุนซานฮุนได เรามาดูราคาของคู่นี้กันบ้างครับราคาของคู่นี้เปิดมาเป็นราคาครึ่งลูกนะครับผมตอนนี้ก็ยังครึ่งลูกครับเป็นฝั่งเจ้าบ้านต่อนะครับผม มาดู10นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยราคาครึ่งลูกมีอยู่1นัดนะครับ นัดนี้ครับเป็นเจจูครับ เอาชนะโปฮังไป2-1ครับ เรามาดู10นัดหลังสุดของโปฮังกันบ้างครับราคาครึ่งลูก นัดนี้เสมอกับบุนซานไป 2-2 ครับ นัดนี้ชนะสุวรรณซัมซุงไป 1-0 นัดนี้แพ้อินชอนไป 2-0 ครับ นัดนี้ก็ชนะแทจอนไป 3-2 นัดนี้ก็ชนะ2นำไป 3-0 ครับราคาครึ่งลูกของโปฮังเนี่ยมีอยู่5นัดนะครับผม ชนะ3ครับเสมอ1แล้วก็แพ้ไป1นะครับ มาดู10นัดหลังสุดของเจจูกันบ้างครับราคาครึ่งลูกครับ มีอยู่2นัดนะครับผมนัดนี้ครับ ชนะสุวรรณซัมซุงไป 2-1 ครับแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับแข่งวันไป 2-2 นะครับก็เสมอ1ชนะ1นะครับสำหรับเจจูราคาครึ่งลูก มาดูราคาสูงต่ำกันบ้างครับราคาสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกควบนะครับผมตอนนี้ก็ยัง2ลูกควบ10นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ย สูงไป6ครับต่ำไป4ส่วน10นัดหลังสุดของโปฮังเนี่ย สูงไป5ครับต่ำไป5ครับ มาดู10นัดหลังสุดของเจจูกันบ้างครับ สูงไป6ครับต่ำไป4ครับ ราคาครึ่งลูก5นัดหลังสุดของโปฮังเนี่ยทำเงินไปได้3ครับเสียไป2ส่วนเจจูก็ทำเงินไปได้3เสียไป2เหมือนกันนะครับผม ส่วนราคา สูง2ลูกควบเนี่ย5นัดหลังสุดของโปฮังเนี่ยต่ำไปทั้ง5นัดเลยนะครับผมส่วนเจจูครับสูงไปอยู่นัดเดียวครับต่ำไป4ดูจากสถิติแล้วก็ผลงานของทั้ง2ทีมเนี่ย ฝั่งเจจูดูจะทำผลงานได้ดีกว่าอยู่พอสมควรเลยนะครับผม 10 นัดหลังสุดเนี่ยเจจูครับแพ้ไปแค่นัดเดียวครับชนะไปถึง 7 ครับเสมอ 2 10 นัดหลังสุดที่มาเยือนที่นี่ก็แพ้ไปแค่ 2 นัดครับชนะไป 4 เสมอไป 4 ผลงานถือว่าร้อนแรงอยู่พอสมควรเลยนะครับผม ส่วนผลงานของโปฮังเนี่ยเล่นในบ้าน 10 นัดหลังสุดก็ถือว่าแข็งแกร่งอยู่พอสมควรเลยนะครับแพ้ไปแค่นัดเดียวชนะไป 6 ครับเสมอ 3 คู่นี้อำพลคนดูบอลขอฟันธงเลือกไปที่ทีมเยือนเจจูครับบูมันแน่นอนครับ นัดนี้น่าจะสู้กันได้สูสีครับแต่ทีเด็ดทีขาดฝั่งเจจูน่าจะทำได้ดีกว่าครับ นัดนี้เจจูต้องการ 3 แต้มครับเพื่อลดระยะห่างให้เหลือน้อยลงครับเพราะตามหลังจ่าฝูงอย่างวุนซานฮุนไดอยู่ถึง 10 แต้มเลยนะครับผมถ้าเสมอหรือว่าแพ้ขึ้นมาเนี่ยแล้ววุนซานฮุนไดชนะเนี่ยก็จะเพิ่มระยะห่างขึ้นไปอีกนะครับผม ถ้าหากนักลงทุนท่านไหนอยากได้ทีเด็ดหรือว่าบอลสเต็ปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะส่งให้ในไลน์นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อำพลคนดูบอลด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ